ท้ายว14อะค่ะเพื่อให้ หัวหน้าส่วนราชการรับรองว่ากรมของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่าย ที่เราใช้จ่ายเนี่ยมันไม่เกินกว่าที่เราเงินที่เรามีอะค่ะ เราก็ต้องไปดูว่าในงบดำเนินงานมีเงินเหลือไหมนะคะถ้ามีเงินเหลือเราก็มาใส่ยอดเงินนะคะเพื่อรองรับว่าค่าไฟฟ้า1ล้านบาทเนี่ยมันมียอดเงินคงเหลือเพียงพอรองรับ แต่เวลาเบิกจ่ายเงินจากคลังจริงๆเนี่ยเราเสียเงินงบประมาณปีไหนคะ ปี58ปีปัจจุบันเพราะว่าเงินปีเก่าเนี่ยพับไปแล้วเพียงแต่ว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยเพื่อให้รองรับยอดค่าใช้จ่ายเนี่ยเพื่อให้ท่านรู้ว่าในปีงบประมาณ57เนี่ยค่ะเราไม่ได้ใช้จ่ายเงินไปเกินกว่าที่เราได้รับจัดสรรตามพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากลับไปดูแล้วนะคะสมมุติว่าเรากลับไปเช็คยอดเงินในงบดำเนินงานปี57ดูว่า เอ๊ะ1ล้านบาทไม่มีงบดำเนินงานคงเหลือมารองรับค่าไฟนะคะแปลว่าเราใช้จ่ายเงินไปเกินกว่าที่เราได้รับจัดสรรหรือเปล่านะคะสมมุติว่าในงบดำเนินงานไม่มีแต่อาจจะมีในงบอื่นเหลืออย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเหลือในงบลงทุนอย่างเงี้ยเรายังสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะโอนเปลี่ยนแปลงรายการจากงบลงทุนมาเป็นงบดำเนินงานเพื่อมารองรับตัวยอดค่าใช้จ่ายที่มันค้างเบิกตรงนี้ได้เพื่อให้รู้ว่ากรมเรายังมีเงินเหลือนะไม่ใช่ว่าใช้หมดเกลี้ยงไม่มียอดเงินมารองรับอะไรเลยนะคะคือเรายังมีเงินเหลือในงบอื่นที่เราสามารถโอนเปลี่ยนแปลงมารองรับไอ้ยอดค่าไฟ1ล้านบาทตรงนี้ได้แต่สุดท้ายเวลาเบิกจ่ายจริงๆเนี่ยเบิกจากเงินงบประมาณปี58หรือปีปัจจุบันเนี่ยอยู่ดีนะคะ ลักษณะของค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปีเนี่ยเป็นลักษณะของเหมือนเป็นเรื่องของการลงโทษส่วนราชการนิดนึงอะค่ะว่าเราไม่ดูค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะพอไม่ดูให้ดีปุ๊บเนี่ยเสียเม็ดเงินจากเงินปีปัจจุบันจริงๆแล้วเนี่ยยังต้องกลับไปดูด้วยว่าในปีที่เกิดค่าใช้จ่ายเนี่ยมียอดเงินคงเหลือรองรับจริงๆหรือเปล่า เราใช้จ่ายเงินไม่เกินไปกว่าที่เราได้รับจัดสรรเนี่ยจริงๆไหมนะคะก่อนที่เราจะมาเบิกจากเม็ดเงินงบประมาณปี58ได้นะคะอันนี้ก็จะส่งผลเสียนิดนึงนะคะว่าทำงานก็หลายขั้นตอนยุ่งยากนะคะถ้าไม่มีในงบเดียวกันเหลือเนี่ย ก็ต้องไปหาจากงบอื่นใช่ไหมคะมาเปลี่ยนแปลงรายการบางที่เนี่ยหนักเลยนะคะ ไปดูในงบไหนก็ไม่มีเหลือเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ต้องวิ่งไปประสานสำนักงบประมาณนะคะก็ยุ่งไปอีกอาจจะต้องไปเข้าคณะกรรมการประสานราชการกับการเงินอย่างเงี้ยค่ะว่าอันนี้เนี่ยเราใช้จ่ายเงินไปเกินกว่าที่เราได้รับจัดสรรนะคะกว่าจะหายอดเงินมารองรับได้เนี่ยก็หลายขั้นตอนอยู่นะคะกว่าจะมาเบิกจ่ายเจ้าหนี้จริงๆได้เนี่ย อันนี้ก็จะยุ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละปีก็พยายามดูรายการค่าใช้จ่ายที่มันค้างเบิกของเราเนี่ยพอใกล้ๆสิ้นปีดูซิว่ามันมีรายการไหนบ้างที่เราจะต้องรีบเบิกเงินจากคลังเพื่อจ่ายให้กับเจ้าหนี้จะได้ไม่เป็นภาระของเราในเรื่องของค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเราขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยเราขอตั้งล่วงหน้าเป็นปีใช่ไหมคะว่า ปีหน้าเราจะใช้ในเรื่องอะไรนะคะทีนี้เนี่ยพอเรามีค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปีมากๆเข้าเนี่ยคือเราไม่ได้ตั้งงบประมาณเผื่อเรื่องของค้างเบิกข้ามปีอะค่ะ พอมันมีมากๆเข้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะมากระทบกับการใช้จ่ายเงินงบประมาณในปีปัจจุบันแหละก็ต้องมาเจียดจ่ายไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เหมือนในการบริหารเงินในปีปัจจุบันเนี่ยก็มันจะกระทบไปอีกใช่ไหมคะก็ถูกดึงไปจ่ายเรื่องของค้างเบิกมากๆนะคะอันนี้ก็ฝากดูด้วยเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ของหน่วยงานของเราเองเวลาเราทำงานนะคะอันนี้เนี่ยเรื่องของค้างเบิกข้ามปีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของค้างเบิกในพวกรายการที่เป็นแบบค่ารักษาพยาบาลนะคะในรายการพวกนี้ค่ะอันนี้ไม่ต้องเบิกแบบค้างเบิกนะคะอย่างค่ารักษาพยาบาลเนี่ยในพระราชกฤษฎีกาพระราชบัญญัติ เรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะบอกว่า ค่ารักษาเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะนำมาเบิกภายในกี่ปีคะ1 ปีใช่ไหมคะ1 ปีนี้นับตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ออกใบเสร็จใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ตรงตามปีงบประมาณหรอกเนอะบางทีเนี่ยตรงนี้เนี่ยจึงมันจึงเป็นรายการที่บอกว่าอย่างสมมติว่าเราหา หมอไปเมื่อเดือน กันยายนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราอาจจะไปเบิกเดือนมกราคมก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราเอาใบเสร็จมาขอเบิกเดือนมกราคมแบบเนี้ยคือมันไม่ตรงตามปีงบประมาณแล้วใช่ไหมคะแต่มันอยู่ภายในระยะเวลาที่ ระเบียบของค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยบอกว่าเรายังมีสิทธิ์มาเบิกได้ ทีนี้เนี่ยเราก็มาเบิกทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องปีงบประมาณอันนี้เราเบิกจากปีปัจจุบันไปจ่ายได้เลยนะคะอันนี้จะอยู่ในระเบียบเหมือนกันว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นรายจ่ายงบกลางบางรายการเนี่ยก็ไม่ต้องเบิกแบบค้างเบิกนะคะเบิกจากปีปัจจุบันไปจ่ายได้เลยเมื่อทางตัวข้าราชการผู้มีสิทธิ์เนี่ยมาแจ้งขอเบิกกับทางกองคลังนะคะถือว่าเราก็เพิ่งจะได้รับแจ้งว่าอันนี้มันมีค่าใช้จ่ายรายการนี้ก็เบิกจ่ายตามปกตินะคะไม่ต้องทำตามค้างเบิกนะคะมีคำถาม ถ้าไม่มีนะคะงั้นถามดีไหม ไม่ถามดีกว่านะคะ <laughs> เรียกให้ตื่นนิดนึงเฉยๆนะคะเผื่อแบบช่วงเช้าๆใครยังเคลิ้มๆอยู่นะคะ ต่อมานะคะ เป็นข้อยกเว้นที่3นะคะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ถือว่าเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้นะคะ ข้อยกเว้นที่3เนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายที่ถือว่าเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้เนี่ยมันต่อมาจากค้างเบิกอะค่ะอย่างที่บอกว่า มันคือค้างเบิกอย่างหนึ่งแหละนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย มักจะเป็นรายการที่เจ้าหนี้มักจะแจ้งหนี้มาล่าช้ามักจะไม่ใช่ความผิดของเราที่เราจะอยากจ่ายเงินช้าเลยไม่ใช่เลยแต่เจ้าหนี้เนี่ยเขาจะมักแจ้งหนี้ให้เราเนี่ยช้านะคะทีนี้กระทรวงการคลังก็เลยเห็นว่าตรงนี้เนี่ย เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ส่วนราชการเนี่ยไม่ต้องไปเบิกเงินแบบค้างเบิกมากๆนะคะเราก็เลยกำหนดเรื่องว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ให้ถือว่าเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้นะคะจะมีตามหนังสือว178กับว726หรืออะไรสักอย่างประมาณนี้ค่ะแต่เราดูว178เป็นหลักค่ะเพราะว่าอีกฉบับหนึ่งเป็นเรื่องของค่าเคเบิลเพิ่มเข้ามาอีกที ทีนี้เรามาดูรายการว่า ค่าใช้จ่ายที่ถือว่าเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งชำระหนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันมีกลุ่มไหนบ้างนะคะในหนังสือว178เนี่ยจะแบ่งรายการค่าใช้จ่ายเนี่ยออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ3กลุ่มใหญ่ๆก็คือแบ่งตามเดือนที่มันเกิดค่าใช้จ่ายค่ะ กลุ่มแรกนะคะเป็นรายการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นไม่ว่าเดือนไหนๆก็ตามนะคะกลุ่มแรกเนี่ยเป็นเรื่องของค่าเช่าบ้านข้าราชการนะคะค่าบอกรับสิ่งพิมพ์ค่าบัญชีคนโดยสารรถไฟหรือว่าค่าขนส่งใน4รายการนี้ค่ะอย่างเช่นค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านนะคะเดือนไหนก็ได้ในว178บอกว่าเดือนไหนก็ได้สมมติว่าเป็นค่าเช่าบ้านของเดือนมกราคมนะคะ มกราคมที่ผ่านมานะคะปี57ก็ยังอยู่ในปีงบประมาณ57แต่วันนี้ค่ะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะปี58ปีงบประมาณ58แล้วนะคะ ข้าราชการผู้มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านเนี่ยเขาก็เพิ่งจะมาทำเรื่องขอเบิกเงินกับทางกองคลังค่ะวันนี้แหละนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ5นะคะวันนี้วันที่5นะคะมาขอเบิกเงินค่าเช่าบ้านวันนี้ทีนี้อาทางกองคลังตรวจดูเป็นค่าเช่าบ้านของเดือนมกราคมนะคะซึ่งมันเป็นค่าเช่าบ้านที่เกิดขึ้นในปีงบประมาณที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเวลาเบิกจ่ายยังไงนะคะตรงนี้เนี่ยคือไม่ใช่ความผิดของทางกองคลังไม่ใช่ความผิดของส่วนราชการนะคะที่เราจะไปลงโทษแต่ว่าเป็นเรื่องของผู้ใช้สิทธิ์ขอเบิกเนี่ยเขาเบิกช้าเองนะคะเขาอาจจะเพิ่งหาใบส่งใบเสร็จอะไรเจออะไรลักษณะแบบนี้ค่ะเลยเอามาขอเบิกนะคะตรงนี้เราก็เบิกเงินจากคลังให้เขาเนี่ยจากเงินงบประมาณปีปัจจุบันได้เลยนะคะไม่ต้องทำค้างเบิกข้ามปีอันนี้จึงถือว่าเป็นรายจ่ายที่เราเพิ่งจะได้รับแจ้งให้ชำระหนี้นะคะก็คือวันนี้เราเพิ่งจะได้รับแจ้งจากข้าราชการผู้มีสิทธิ์ว่าให้ชำระหนี้ค่าเช่าบ้านให้เขานะคะอันนี้ถือเราไม่เรียกว่าค้างเบิกนะคะก็ถือว่าเป็นค้างเบิกนะคะอันนี้ก็จะได้รับประโยชน์ตามว178ไปอันนี้เป็นกลุ่มแรกนะคะไม่ได้จำกัดเดือนเดือนไหนก็ได้ได้ทุกเดือนเลยนะคะ แต่บางที่เนี่ยในอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าอย่างเคยไปบรรยายที่ไหนไม่แน่ใจจำไม่ได้นะคะบอกว่าบางหน่วยงานเขาเนี่ยตั้งไว้เลยว่าถ้าเกินปีงบประมาณเนี่ยไม่ให้เบิกเองเลยอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งอันนั้นก็อาจจะดูโหดร้ายเกินไปนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะขอเบิกแต่ว่าเขามาส่งเงินช้าอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราไม่จ่ายเขาเนี่ยมันจะไปร้อนถึงเขาไหมนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะไปร้องเรียนอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ก็ฝากดูด้วยถ้าจะตั้งกฎเกณฑ์แบบนั้นนะคะแต่ว่าคือตามระเบียบเนี่ยคือถ้าเรื่องของพระราชกฤษฎีกาค่าเช่าบ้านเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดระยะเวลาเหมือนค่ารักษาไว้ว่าให้เบิกภายใน1ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังจะมีสิทธิ์ที่จะส่งนะคะหลักฐานมาขอเบิกเราได้อยู่นะคะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรเราก็เบิกให้เขาได้นะคะ อันนี้กลุ่มแรก ต่อมานะคะในกลุ่มที่2 กลุ่มที่2เนี่ยจะให้เฉพาะ เดือนกันยายนนะคะ กลุ่มที่2ให้เฉพาะเดือนกันยายนจะมีอยู่4รายการนะคะ ใน4รายการนี้เนี่ยมันมีค่าเบี้ยเลี้ยงผู้ต้องหาค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ค่าเครื่องบริโภคของผู้ต้องขังของคนไข้นักเรียนพยาบาลนะคะ คือบางรายการเราไม่มีหรอกแต่บางหน่วยเขามีนะคะ แต่ว่าในกลุ่มของเดือนกันยายนที่น่าจะมีเนี่ยน่าจะเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยน่าจะมีของเดือนกันยายนที่อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ถือว่าเป็นรายจ่ายไม่ได้รับแจ้งชำระหนี้ได้นะคะ อย่างของเดือนกันยาเนี่ยค่าน้ำมันเชื้อเพลิงแจ้งหนี้มาเมื่อพ้นเดือนกันยาไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับประโยชน์เช่นกันนะคะ แต่ได้เฉพาะเดือนกันยายนเดือนเดียวที่เป็นค่าน้ำมัน จะไม่เหมือนกลุ่มแรกที่ให้ทุกเดือน ต่อมากลุ่มที่3ให้2เดือนค่ะ คือเดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายนนะคะ เดือนสิงหากับเดือนกันยายนเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นกลุ่มของพวกแบบค่าสาธารณูปโภคที่แบบเป็นค่าใช้จ่ายสำนักงานจ่ายรายจ่ายประจำที่เราจะต้องจ่ายทุกๆเดือนนะคะ ค่าน้ำค่าไฟค่าขยะค่าโทรศัพท์นะคะ ค่าติดตั้งค่าเคเบิลอะไรเงี้ย ติดตั้งโทรศัพท์ค่าส่งไปรษณีย์พัสดุอะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยใน 12 รายการเนี้ยจะให้2เดือนคือสิงหากับกันยานะคะ ก็ถ้าเพิ่งได้รับแจ้งชำระหนี้นะคะ อย่างค่าไฟเดือนสิงหาได้รับแจ้งหนี้มาวันนี้แหละนะคะ เราก็ไม่ต้องเบิกแบบค้างเบิกนะคะ เบิกจากเงินปีปัจจุบันไปเลย ไม่ต้องทำตามว14ให้ยุ่งยาก เพราะว178เราบอกแล้วว่าให้ถือว่าเราเพิ่งได้รับแจ้งชำระหนี้วันนี้เองนะคะ ไม่เป็นค้างเบิกข้ามปีนะคะ มีคำถามไหมคะ เดี๋ยวจะงงๆนะคะ ถามได้นะคะ ทีนี้เนี่ยบอกก่อนว่าในอนาคตอะค่ะ ไอตัวค่าใช้จ่ายที่ถือว่าเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งชำระหนี้เนี่ย เราจะกำลังจะมีการปรับปรุงรายการให้มันเพิ่มขึ้น เพราะว่าหนังสือฉบับนี้น่าจะออกมาตั้งแต่ประมาณปี 35 แล้วอะค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยพวกค่าอินเทอร์เน็ตหรือค่าพวก SMS พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันยังไม่ค่อยมีแพร่หลายมากนักนะคะ คือมันมีการใช้แหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยเป็นปัญหาว่าเจ้าหนี้แจ้งหนี้ล่าช้าทำให้เป็นค้างเบิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงปัจจุบันเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้งานกันมากเลยนะคะ และมักจะมีการแจ้งหนี้ล่าช้าด้วย อันนี้เนี่ยเรากำลังจะมีการปรับปรุงนะคะ ตัวรายการค่าใช้จ่ายให้มันเพิ่มมากขึ้น จะได้ไม่เป็นภาระกับส่วนราชการนะคะ ที่เราขอยกตัวอย่างหนึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็น ตามว178นะคะ คือค่าใช้จ่ายที่ถือว่าเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งชำระหนี้ เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าถ้าเป็นค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคมนะคะ เจ้าหนี้แจ้งหนี้มาวันนี้คือเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคะ เราก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่าย ที่เราเพิ่งจะได้รับแจ้งชำระหนี้เบิกเงินจากคลังปีนี้ไปจ่ายเจ้าหนี้ได้เลย แต่ทีนี้ค่ะเปลี่ยนใหม่เป็นค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคมเหมือนเดิมเลยนะ แต่การไฟฟ้าค่ะแจ้งหนี้มายังหน่วยงานของท่านเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนแล้วนะคะ แจ้งหนี้มาเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าเราเห็นว่าอุ๊ยเป็นค่าไฟเดือนสิงหาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปเบิกเงินจากคลังปีหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้เนี่ยได้รับประโยชน์ตามว178ฉบับนี้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราได้รับแจ้งหนี้มาในปีที่มันเกิดค่าใช้จ่ายแล้วเราไม่จ่ายเนี่ย เราเก็บไว้จนถึงวันนี้เนี่ย จะต้องเบิกแบบไหนคะ ค้างเบิกข้ามปีใช่ไหมคะ จะไม่ได้รับประโยชน์ตามว178นี้นะคะ ว178เนี่ยดูตรงที่ว่าเราได้รับแจ้งหนี้มาเนี่ย เมื่อมันพ้นปีที่มันเกิดค่าใช้จ่ายไปแล้วนะคะ คือปีปัจจุบันนี้เองนะคะ เราจึงจะได้รับประโยชน์ว่าไม่ต้องทำแบบค้างเบิกข้ามปีนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มข้อยกเว้นที่3นะคะ ไม่มีใครถามจริงๆเหรอคะ แบงค์ละครเชิญค่ะ ค้างเบิกข้ามปีก็ต้องไปทำตามว14เหมือนเดิมอะค่ะ ก็คือต้องไปรับรองยอดในปีที่เกิดค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จึงจะมาขอเบิกเงินจากคลังในปีงบประมาณปัจจุบันเหมือนที่อธิบายตามว14ไปเมื่อสักครู่อะค่ะ ก็จะเหมือนกัน จะไม่ได้รับประโยชน์ตามหนังสือฉบับนี้เท่านั้นเอง กลับไปหาเรื่องค้างเบิกข้ามปีเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของเงินยืมคาบเกี่ยว เงินยืมคาบเกี่ยวอย่างที่บอกว่าเป็นการยืมคาบเกี่ยว2ปีงบประมาณนะคะ แต่หลักที่ว่าเราจะยืมคาบเกี่ยว2ปีงบประมาณได้เนี่ยทำยังไงนะคะ การยืมเงินคาบเกี่ยวเนี่ย คือ เป็นกรณีที่ท่านเนี่ยสามารถยืมเงินจากปีปัจจุบัน เอาไปจ่ายเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในปีงบประมาณถัดไปได้นะคะ แต่หลักเนี่ยมีอยู่ว่าระยะเวลาในการปฏิบัติราชการเนี่ยจะต้องติดต่อคาบเกี่ยวตั้งแต่ปีงบประมาณปัจจุบันนะคะ ติดต่อไปจนถึงปีงบประมาณถัดไปอะค่ะ ท่านจึงจะสามารถยืมเงินคาบเกี่ยวปีงบประมาณได้นะคะ อันนี้เนี่ยการใช้เงินไม่ตรงตามปีแล้วนะคะ เพราะว่าเอาเงินปีนี้ไปใช้ของปีหน้าได้นะคะ อย่างเงินกลางเนี่ยเราเอาเงินเก่าเก็บตามมาใช้ในปีใหม่ได้ใช่ไหมคะ หรือค้างเบิกเงินไม่ตามมามีแต่ค่าใช้จ่ายตามมาแต่เราเสียเม็ดเงินปีปัจจุบัน หรือถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่ถือว่าเป็นรายจ่ายไม่ได้รับแจ้งชำระหนี้เนี่ยเสียเม็ดเงินปีปัจจุบันเช่นเดียวกันแต่ไม่ต้องไปรับรองยอดเนี่ยค่ะ แต่อันนี้เป็นเงินยืมคาบเกี่ยว เงินยืมคาบเกี่ยวคือเอาเงินปีนี้ใช้ได้2ปีเลยคือปีนี้และปีถัดไป แต่หลักอยู่ที่ว่าต้องมีระยะเวลาในการปฏิบัติราชการเนี่ยติดต่อคาบเกี่ยวจากปีนี้ไปจนถึงปีงบประมาณหน้านะคะ โดยดูว่าเวลาเราจะยืมเงินคาบเกี่ยวปีงบประมาณเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะคะ คือ ยืมเพื่อเดินทางไปราชการกับยืมเอาไปปฏิบัติราชการอย่างอื่นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางไปราชการนะคะ ตามระเบียบเนี่ยจะบอกว่าให้ท่านสามารถยืมเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางคาบเกี่ยว2ปีงบประมาณได้เนี่ยไม่เกิน 90 วัน โดยนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมของปีงบประมาณถัดไปนะคะ อย่างเช่นท่านจะต้องเดินทางไปราชการค่ะ โดยต้องเดินทางเนี่ย ตั้งแต่นะคะ วันที่ 21 กันยายนนะคะ 21 กันยายน ปี 57 เนี่ยต้องเดินทางคาบเกี่ยวติดต่อไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนะคะ 10 ตุลาคม 57 ซึ่ง 1-10 ตุลาคม 57 เนี่ยมันคือปีงบประมาณ 58 ใช่ไหมคะ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราเดินทางติดต่อคาบเกี่ยวกัน 2 ปีงบประมาณ ทีนี้เมื่อถ้าเราย้อนไปในเดือนกันยายนเนี่ยเรารู้แล้วเราต้องเดินทางใช่ไหมคะเราได้รับอนุมัติให้เดินทางแล้วแหละ ก่อนเราเดินทางเราก็จะต้องทำสัญญายืมทีนี้เนี่ยในระเบียบบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของเดินทางคาบเกี่ยวปีงบประมาณเนี่ยสามารถยืมเงินจากปีปัจจุบันณย้อนไปเดือนกันยายนเนี่ยมันคือปีงบประมาณ 57 ใช่ไหมคะท่านก็สามารถยืมเงินจากปีงบประมาณ 57 เนี่ยเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนะคะ มันคือปีงบประมาณ 58 ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยยืมคาบเกี่ยวปีงบประมาณได้นะคะโดยเมื่อนับดูแล้วเนี่ยเราต้องเดินทางไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคม มันยังไม่เกิน 90 วันใช่ไหมคะตามที่ระเบียบกำหนดไม่เกิน 90 วันนับแต่วันที่ 1 อันเนี้ยท่านสามารถทำสัญญายืมเงินคาบเกี่ยวปีงบประมาณได้แล้วก็เอาเงินปี 57 เนี่ยใช้เดินทางไปถึงวันที่ 10 ตุลาคมนะคะปี 57 ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 58 เนี่ยได้เลยนะคะ อันนี้คือหลักของการยืมเงินคาบเกี่ยวซึ่ง 90 วันเนี่ย ไอ้ 90 วันที่มันไม่เกินโดยนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมอะค่ะคือบางเดือนเนี่ยมันจะมี 31 วันนะคะอย่างเดือนพฤศจิกายนก็มี 30 วันอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ได้บอกว่า 3 เดือนนะแต่เราบอกว่า 90 วัน ทีนี้ท่านต้องไปนับดูให้ดีว่า 90 วันมันไปสิ้นสุดวันไหนนะคะเพราะว่ามันคงไม่ไปสิ้นสุดสิ้นเดือนธันวาคมแน่นอนนะคะมันน่าจะไม่ใช่ 31 ธันวาแต่อาจจะเป็นแบบ 28 29 ธันวาอะไรประมาณนี้ค่ะนับไป 90 วันนะคะ ที่จะครบกำหนดที่ว่ายืมได้แบบคาบเกี่ยวปีงบประมาณถ้าเป็นเดินทาง ทีนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจะต้องเดินทางเกินกว่า 90 วันจริงๆล่ะ แบบนับตั้งแต่ 1 ตุลาคมของปีงบประมาณใหม่นะคะ สมมติว่าต้องเดินทางจนถึงวันที่ 15 มกราคมเลยอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงวันที่ 15 มกราคมเราไปตั้งแต่ 21 กันยายนใช่ไหมคะก็ถึงวันที่ 15 มกราคมนับดูแล้วเกิน 90 วันนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม อย่างนี้มันยืมคาบเกี่ยวปีงบประมาณได้ไหมนะคะ ถามว่ายังยืมได้ไหมคะ มันก็ยังยืมได้แต่ยืมได้ไม่เกิน 90 วันเท่านั้นเองก็คือยืมได้เป็นค่าใช้จ่ายก็แค่นับไป 90 วันส่วนที่เหลือถามว่าส่วนที่เหลือยืมคาบเกี่ยวไม่ได้แล้วเราต้องสำรองจ่ายควักกระเป๋าตัวเองเหรอมันไม่โหดร้ายขนาดนั้นค่ะเราก็มาใช้เงินของปีงบประมาณ 58 ค่ะแต่ว่ามันอาจจะแบบยืมไปทีเดียวมันไม่ได้ไงในส่วนนั้นอาจจะกลายเป็นว่าต้องมีสำรองไปก่อนหรือเปล่าเนี่ยค่ะแต่สุดท้ายมันเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางที่ท่านสามารถเบิกได้ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยค่าใช้จ่ายการเดินทางอยู่แล้วแต่แค่เม็ดเงินเท่านั้นเองว่าเราจะเบิกจากเม็ดเงินปีไหนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางตรงนี้เท่านั้นเองนะคะเพราะว่ามันเกินไปกว่าที่ระเบียบกำหนดแล้วเพราะอย่างบางหน่วยงานเนี่ยคือ 90 วันเราเห็นว่าจริงๆมันน่าจะเป็นระยะเวลาพอสมควรที่คนต้องเดินทางไปใช่ไหมคะ ถ้ามันเกินกว่า 90 วันเนี่ยคืออาจจะมีน้อยเราก็เลยไม่ได้แบบให้มันไกลเกินอ่ะ 90 วันเนี่ยน่าจะพอดีแต่ถ้ามันเกิดเหตุว่าต้องเดินทางเกินจริงๆเนี่ยท่านได้รับอนุมัติให้เดินทางแล้วต้องเดินทางเกินจริงๆเนี่ยเงินที่ยืมได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่า เราจะต้องควักไปเองทั้งหมดนะคะก็คือดูตามปีงบประมาณเท่านั้นเองว่าไอ้ส่วนที่อยู่ใน90วันก็ใช้เงินคาบเกี่ยวของปี57ส่วนที่เกินก็ไปใช้เงินปี58แทนตามปกตินะคะก็ไม่ได้มีปัญหาว่าเราจะเบิกไม่ได้เราต้องแบบจ่ายเงินตัวเองเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของปฏิบัติราชการอย่างอื่นที่ไม่ใช่เดินทางอะค่ะ ปฏิบัติราชการอย่างอื่นที่ไม่ใช่เดินทางนะคะอย่างเช่นจัดฝึกอบรม โครงการนี้นะคะสมมติว่าโครงการเสริมสร้างสมรรถนะทางด้านการเงินการคลังภาครัฐเนี่ย เราจะไปจัดนู่นเลย เดือนกันยายนนะคะ ทีนี้หลักสูตรนี้กี่วันคะ10วัน15วัน10วันอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเราจะจัด26กันยาค่ะไปจนถึง5ตุลาคมอย่างเงี้ยค่ะคาบเกี่ยว2ปีงบประมาณนะคะเนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะคะอาจจะเป็นช่วงที่สมมติว่าย้อนไปตอนปี57แล้วกันนะคะช่วงที่ผ่านมาต้นปีเนี่ยมีเหตุการณ์ทางการเมืองนะคะมีการชุมนุมกันเยอะแยะมากมายเลยจัดไม่สะดวกเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องล่นมาจัดซะปลายปีนะคะแล้วปลายปีที่จัดได้จริงๆเนี่ยคาบเกี่ยว2ปีงบประมาณพอดีเลยคือ26กันยาไปจนถึงวันที่5ตุลาอย่างเงี้ยค่ะ10วัน ลักษณะอย่างเงี้ยคือการปฏิบัติราชการอย่างอื่นที่ไม่ใช่เดินทางนะคะคือมันจะมีอยู่แค่2กรณีค่ะถ้าเดินทางก็ดูง่ายๆว่าเดินทางแต่ถ้าเป็นปฏิบัติราชการอย่างอื่นก็คือเรื่องอะไรก็ได้นะคะ หรือจัดประชุมก็ได้แบบจัด ประชุมแบบระหว่างประเทศแบบต้องมีการจัดหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าอย่างเงี้ยก็ ยืมได้เหมือนกันแต่ได้ไม่เกิน30วันนะคะโดยนับตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนะคะ ถ้าไม่ใช่เดินทางเนี่ยได้ไม่เกิน30วันเท่านั้น ก็สิ้นสุดแค่30ตุลาคมนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเงินยืมคาบเกี่ยวนะคะเป็นเรื่องของอันนี้ทั้งหมดคือข้อยกเว้นที่บอกว่า หลักเนี่ยเงินมันอยู่ปีไหนค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นปีไหนเราก็ต้องนำเงินปีนั้นไปจ่ายใช่ไหมคะแต่มันจะมีข้อยกเว้นเนี่ย4เรื่องนี้ค่ะที่ เราทำให้เราเนี่ยสามารถใช้จ่ายเงินไม่ตรงตามปีงบประมาณได้โดยมีฐานระเบียบหรือหนังสือสั่งการเนี่ยรองรับขึ้นมานะคะ อันนี้หลักแรกเท่านั้นเองเยอะไหมคะ หลักเบิกเงินจากคลังนะคะรายละเอียดเยอะมากนะคะคือถ้าเราเข้าใจหลักพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย เข้าใจว่าท่านก็ไม่น่าจะต้องแบบโดนท้วงจากสตงสตงหรือตรวจสอบภายในเองก็แล้วแต่นะคะถ้าท่านดูหลักตรงนี้ถูกต้องเนี่ยก็น่าจะการทำงานก็น่าจะราบรื่นดีนะคะอันนี้คือหลักในการเบิกเงินจากคลังนะคะ ต่อมานะคะวิธีการเบิกจ่ายเงินจากคลังนะคะ เรามีเบรก 10:30 ใช่ไหมคะ อันนี้ยังไม่เบรกเนาะ วิธีการเบิกจ่ายเงินจากคลังค่ะ ในส่วนของวิธีการเนี่ย เมื่อมีการปรับปรุงระบบการเงินการคลังภาครัฐเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยค่ะหรือนำระบบ GFMIS มาใช้เนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือจ่ายตรงเข้าบัญชีเจ้าหนี้เนี่ยมากเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะว่าเรื่องไหนต้องจ่ายยังไงทีนี้เนี่ย ในการจ่ายเงินเนี่ย ในระเบียบเลยบอกว่าเวลาท่านจะขอเบิกเงินจากคลังเนี่ย ก็จะต้องมีการเปิดบัญชีกับธนาคารที่เป็นรัฐวิสาหกิจใช่ไหมคะ เอาไว้รับเงินงบประมาณเนี่ย1บัญชี แล้วก็ท่านก็ยังมีเงินนอกด้วยนะคะ ก็อันนี้เราก็เลยบอกว่าให้เปิดบัญชีสำหรับเงินนอกงบประมาณเนี่ยอีก1บัญชีเหมือนกันนะคะ เป็นบัญชีที่เราเอาไว้ขอเบิกเงินที่เราได้รับจากบัญชีเงินคงคลังเข้ามาเมื่อวานเราเรียนเรื่องบัญชีเงินคงคลังกันไปแล้วใช่ไหมคะ บัญชี1บัญชี2เนี่ยค่ะ เวลาท่านขอเบิกเงินจากคลังเนี่ยเงินมันจะไหลออกมาจากบัญชีเงินคงคลังบัญชีที่2มาเข้าบัญชีรัฐวิสาหกิจอย่างส่วนใหญ่เราใช้ธนาคารกรุงไทยกันไหมคะ แล้วถ้าใช้กรุงไทยก็ถ้าไม่ใช่จ่ายตรงเจ้าหนี้เนี่ยเงินมันก็จะไหลมาเข้าบัญชีของเราที่เราเปิดเอาไว้นี่แหละ อาจจะเป็นทั้งเงินงบประมาณหรือเงินนอกที่เราฝากคลังเอาไว้นะคะ มันก็จะมาเข้า2บัญชีอันนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือที่มาของเงินที่ว่ามันไหลเข้ามาบัญชีจากบัญชีไหนนะคะ เงินบัญชีคงคลังเนี่ยมันอยู่ที่แบงก์ชาติใช่ไหมคะ เราก็รู้แค่ว่าวงเงินงบประมาณเรามีเท่าไหร่ พอถึงที่กำหนดถึงชำระจริงๆเนี่ย เราถึงจะเบิกเงินจากคลังได้ เงินมันถึงจะออกมาจากบัญชีเงินคงคลังเพื่อ มาเข้าบัญชีที่เราเปิดเอาไว้นี่แหละ ถ้าไม่ใช่เรื่องจ่ายตรงนะคะ ทีนี้ในระเบียบบอกว่าเป็นหน่วยงานผู้เบิกเปิดบัญชีเอาไว้นะคะ ถามว่าหน่วยงานผู้เบิกเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เราเป็นส่วนราชการใช่ไหมคะ เราเป็นหน่วยงานผู้เบิกอยู่แล้วแหละ แต่ในระเบียบเบิกจ่ายเนี่ยค่ะ เขียนคลุมไปถึงหน่วยงานของรัฐอื่นๆด้วยนะคะ ที่เขาได้รับจัดสรรงบประมาณตามพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ไม่ใช่ส่วนราชการ หน่วยงานพวกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพวกรัฐวิสาหกิจนะคะ องค์การมหาชนนะคะ หรือว่าพวกหน่วยงานในกำกับของรัฐ หรือพวกองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะ พวกนี้เป็นหน่วยงานที่เป็นหน่วยรับงบประมาณนะคะ ที่เป็นหน่วยงานผู้เบิกได้ทั้งสิ้น แต่เขาจะไม่อยู่ภายใต้ระเบียบเบิกจ่ายปี 51 ฉบับนี้ค่ะ เพราะว่าเขามีทางกฎหมายของตัวเองในการที่จะไปออกระเบียบเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินนะคะ แต่ว่าเป็นหน่วยงานผู้เบิกได้เหมือนกัน อันนี้คือเหมือนเล่าสู่กันฟังว่าไม่ใช่เฉพาะส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานผู้เบิกได้อย่างเดียวนะคะ หน่วยงานของรัฐอื่นๆด้วยเหมือนกัน ถ้าเขาได้รับจัดสรรงบประมาณ ส่วนเวลาเราจะเบิกเงินจากคลังเนี่ย มันจะต้องมีข้อมูลหลักผู้ขายใช่ไหมคะ ว่าเวลาเบิกเงินจากคลังเนี่ย เราจะจ่ายให้ใครในระบบ GSMAS นะคะ ถ้าเป็นกรณีจ่ายตรงเจ้าหนี้เนี่ย ก็จะต้องเป็นข้อมูลของหน่วยตัวเจ้าหนี้หรือว่าผู้มีสิทธิ์รับเงินนะคะ หรือถ้าจ่ายเข้าบัญชีเราเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลของหน่วยงานของเราที่เราได้ ไปตั้งข้อมูลไว้อย่างเลขที่บัญชีที่เราไปเปิดเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็พวกชื่อที่อยู่บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าหนี้ต่างๆนะคะ แล้วก็พวกชื่อเลขที่บัญชีธนาคารพวกสัญญาเงื่อนไขในสัญญาอันนี้มาสร้างเป็นข้อมูลกับผู้ขาย ทีนี้พอสร้างข้อมูลกับผู้ขายเสร็จปุ๊บนะคะ เวลาจะจ่ายเงินเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของคำขอเบิกเงินด้วยนะคะ เวลาเราจะขอเบิกเงินจากคลังเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันจะมีอยู่2แบบคือ จ่ายตรงเจ้าหนี้กับจ่ายผ่านบัญชีส่วนราชการนะคะ ในการจ่ายตรงเจ้าหนี้เนี่ย เงื่อนไขที่ท่านต้องจ่ายตรงเจ้าหนี้เนี่ยในเรื่องอะไร ทราบไหมคะที่ระเบียบบังคับเลย ถ้าจ่ายตรงเจ้าหนี้นี่เรื่องอะไรคะ ไปทำเรื่องของการซื้อจ้างเช่าปะคะ แล้ววงเงินในการซื้อจ้างเช่าเนี่ยตามสัญญาคือตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป คือการจ่ายตรงเจ้าหนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการซื้อจ้างเช่า แล้วในเรื่องซื้อจ้างเช่านั้นนะคะ มีใบสั่งซื้อหรืออาจจะมีใบสั่งซื้อมีใบสั่งจ้าง หรืออาจจะมีสัญญาโดยวงเงินเนี่ยตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป หลักที่ว่าจะต้องจ่ายตรงเนี่ยคือมี 2 อย่างประกอบกันครบนะคะ คือวงเงินตั้งแต่ 5,000 บาท และมีสัญญาหรือใบสั่งซื้อสั่งจ้าง คือมีกระดาษบวกวงเงิน 5,000 อันเนี้ย ถูกบังคับเลยว่าต้องจ่ายตรงเจ้าหนี้นะคะ แต่ถ้าจะไม่จ่ายตรงเจ้าหนี้เนี่ยได้ไหมนะคะ ก็ต้องไปดูในข้อยกเว้นที่2 ข้อที่2หรือเปล่าว่าไม่มีใบสั่งซื้อนะคะ ไม่มีใบสั่งจ้าง หรือไม่มีสัญญานะคะ อันนี้ไม่มี หรืออาจจะมีก็ได้ อาจจะมีสัญญาก็ได้ แต่วงเงินเนี่ย ดันไม่ถึง 5,000 บาทนะคะ คือในระเบียบพัสดุจะบอกว่าถ้าวงเงินไม่ถึงหมื่นไม่ต้องทำสัญญาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็เลยไม่ทำสัญญา พอเราไม่ทำสัญญาปุ๊บวงเงินมันก็ไม่อาจจะเกิน 5,000 นะคะ วงเงินทีนี้ต้องบอกว่า ในการจ่ายตรงเจ้าหนี้เนี่ยถึงแม้วงเงินเกิน 5,000 นะคะ แต่ วงเงินเกิน 5,000 แต่เราไม่มีสัญญาค่ะ เพราะว่าเนื่องจากระเบียบพัสดุบอกว่าเรื่องนี้มันไม่เกินหมื่นไม่ต้องทำสัญญา อันนี้เป็นทางเลือกนะคะว่าเราจะจ่ายตรงเจ้าหนี้ก็ได้ หรือจ่ายผ่านบัญชีส่วนราชการก็ได้นะคะ บางท่านเนี่ยเข้าใจว่า 5,000 ปุ๊บจ่ายตรงอัตโนมัติอย่างเดียวเลยนะคะ โดยไม่ดูว่ามีสัญญาหรือไม่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยระเบียบข้อ 24 นะคะ ระเบียบข้อ 24 จะเขียนไว้เลยว่า การบังคับว่าต้องจ่ายตรงคือ 2 อย่างประกอบกันคือวงเงิน 5,000 กับเนี่ยมีใบสั่งซื้อใบสั่งจ้างหรือสัญญานะคะ ประกอบกัน 2 อย่าง แต่ถ้าไม่มีนะคะ ไม่มีใบสั่งซื้อ ไม่มีใบสั่งจ้าง หรือไม่มีสัญญาแต่วงเงินเนี่ยอาจจะเกิน 5,000 ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นทางเลือกว่า จ่ายตรงหรือจ่ายผ่านส่วนราชการก็ได้ หรือถ้าเกิดมีใบสั่งซื้อใบสั่งจ้างหรือสัญญาแต่วงเงินไม่ถึง 5,000 ไม่ถึง 5,000 มีสัญญาแต่วงเงินนั้นไม่ถึง 5,000 อันนี้ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องจ่ายตรงนะคะ คือจ่ายตรงก็ได้หรือจ่ายผ่านส่วนราชการก็ได้เป็นทางเลือกนะคะ อันนี้ลองไปแยกดูให้ดีนะคะ งงไหมคะ เชิญค่ะถามค่ะ
ค่ะจากสำนักชำนาญที่6นะคะพอดีของสำนักชำนาญที่6นี้มันจะมีเงินสมทบด้วยค่ะเวลาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ท่านผบทก็เลยอยากจะทราบเหตุผลว่าทำไมถึงไม่จ่ายตรง
อ๋อ มันจะมี
อันนี้ก็คือมันไม่ครบ2ข้อใช่ไหมคะ
ไม่ครบสองคืออันเนี้ยไม่ใช่เรื่องซื้อจ้างเช่า อันเนี้ยค่าสาธารณูปโภคเนี่ยต้องแยกนะ
อ๋อ แต่วงเงินเกิน5,000แน่นอนเพราะว่าบางที90,000 บางที100,000อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องอธิบายก่อนว่ายังพูดไปไม่ถึงเรื่องสาธารณูปโภคนะคะ อย่างสมมติค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการซื้อ ไม่ใช่เรื่องการจ้าง ไม่ใช่เรื่องการเช่า แต่เราเป็นการใช้บริการในเรื่องของการใช้สาธารณูปโภคนะคะ ก็จะไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามข้อ 24 นะคะ จริงๆเนี่ยการจ่ายเงินค่าสาธารณูปโภคเนี่ยจะอยู่ในระเบียบข้อ 25 บอกว่าจะต้องจ่ายตรงเจ้าหนี้ ในระเบียบข้อ 25 จะเขียนเรื่องค่าสาธารณูปโภคเอาไว้โดยเฉพาะเลยว่าให้จ่ายตรงเจ้าหนี้ แต่ทีนี้ค่ะ พอระเบียบเริ่มใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ มีกรณีเงินสมทบอย่างที่ท่านว่าค่ะว่ามีเงินสมทบเกิดขึ้นเงินสมทบเนี่ยคืออะไรนะคะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเงินสมทบเนี่ยเกิดจากอย่างสมมติว่าท่านมีอาคารสำนักงาน แล้วเกิดว่าในบริเวณของชลประทานที่จังหวัดเนี่ยค่ะก็จะมีบ้านพักส่วนของข้าราชการอยู่ด้วยนะคะเราก็บอกว่ามีบ้านพักให้ข้าราชการอยู่แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ย จะต้องจ่ายกันเองไม่ได้เป็นภาระของส่วนราชการที่จะต้องจ่ายให้ใช่ไหมคะทีนี้เวลาการไฟฟ้าเขาแจ้งหนี้มาเนี่ยค่ะ การไฟฟ้าแจ้งหนี้มาเขาแจ้งหนี้มาในนามของกรมชลประทานแต่ว่า มีค่าไฟของบ้านพักข้าราชการในพื้นที่เราเนี่ยรวมอยู่ด้วยแต่ทีนี้เราแยกมิเตอร์ไว้เรารู้ได้ว่าบ้านพักบ้านไหนเนี่ยค่าไฟเท่าไหร่ค่าน้ำเท่าไหร่ของสำนักงานเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะคะสมมุติว่าค่าไฟเดือนนี้ 500,000 บาทนะคะค่าไฟที่เจ้าหนี้ที่เป็นการไฟฟ้าเนี่ยแจ้งมา 500,000 บาท แต่ใน 500,000 บาทเนี่ยเรามาแยกแล้วนะคะของสำนักงานเราแค่ 400,000 แต่ของบ้านพักข้าราชการในหลายหลังในพื้นที่เนี่ยทั้งหมด 100,000 บาทที่เราจะต้องไปเรียกเก็บมาสมทบ ทีนี้เนี่ยพอมีเงินสมทบเนี่ยค่ะหลักเวลาเราเรียกเก็บเงินสมทบมาเพื่อจ่ายค่าไฟเนี่ย คือ เวลาเบิกเงินจากคลังค่าไฟนะคะเราบอกว่าค่าไฟสำนักงานเนี่ยแค่ 400,000 ส่วนเงินสมทบเนี่ย 100,000 แต่ยอดหนี้ที่การไฟฟ้าแจ้งมาเนี่ยมันคือ 500,000 ใช่ไหมคะ อะไรนะคะ จ่ายเช็คจ่ายเวลาจ่ายเนี่ยก็คือต้องจ่ายเช็คไปเพราะว่า อันนี้จะเป็นข้อยกเว้นว่าเราไม่สามารถเบิกเงินจากคลังเต็ม 500,000 ไปจ่ายเจ้าหนี้ได้เพราะว่ามันมีเงินสมทบกรณีที่มีเงินสมทบเบิกเงินจากคลังเต็ม 500,000 ไปจ่ายเจ้าหนี้ไม่ได้เนี่ยเนื่องจากว่า คือมันจะมีหลักอย่างเงี้ยค่ะถ้าเมื่อวานได้เรียนเรื่องพรบวิธีการงบประมาณไปอะหลักของงบประมาณคือว่า คือเวลาเราใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ยเราใช้จ่ายจากเงินงบประมาณใช่ไหมคะส่วนเงินอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้รับมาเป็นกรรมสิทธิ์สมมติว่าเงินสมทบเนี่ย